สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้จะมาแนะนำระบบเมนูแอดมินนะครับ dashboard หรือว่าเมนูที่มันเป็นลักษณะคล้ายๆเป็น navbar นะครับ ของ Bootstrap 5 ซึ่งเราสามารถที่จะนำ CSS หรือว่าเครื่องมือต่างๆของ Bootstrap 5 เนี่ยนำมาใช้ร่วมกับตัว dashboard ตัวนี้ได้นะครับ ตัวอย่างเดิมนะครับ ของเดิมจะเป็นแบบนี้ ซึ่งจะอยู่ในเว็บ Start Bootstrap นะครับ ที่เขาแจกไว้ แล้วก็จะเป็นลิงก์นี้นะครับ ก็ดาวน์โหลดมา ในนี้จะมีไฟล์ HTML นะครับ ไฟล์ index CSS แล้วก็ JavaScript ในการที่จะกดปุ่มตัวนี้ครับ ปิดเปิดเมนู คราวนี้ผมก็เอามาปรับเป็น webapp ครับ ใส่ GoogleAppscript เข้าไปเพื่อให้มันทำงานได้ เปลี่ยนลักษณะของปุ่ม ใส่แอดมินนะครับ มีระบบแอดมินสามารถลิงก์หน้าได้ ถ้าเป็นของเดิมเขาก็จะเป็นตัวอย่างเฉยๆก็จะลิงก์หน้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนี้จะพาทำการลิงก์หน้า พอลิงก์แบบนี้กดไปในแต่ละหน้าแบบนี้นะครับ มันทำยังไง แล้วก็จะพาทำส่วนที่เป็น ล็อกอินครับ ล็อกอิน ล็อกเอาท์ด้วย ถ้าคลิปนี้ไม่ยาวเกินไปก็จะพาทำ ถ้ายาวเกินไปก็อาจจะเป็นคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้จะพาทำให้มันลิงก์หน้าได้ก่อนครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลิงก์ต้นฉบับนี้ผมจะเอาไว้ใต้คลิปให้นะครับสร้าง Google Sheet มา 1ชีตนะครับ จากนั้นไปที่ส่วนขยาย ตัวนี้จะเป็นไฟล์ที่ผมโหลดมาแล้วนะครับ ถ้ากดเข้าไปมันก็จะเปิดมาหน้าแบบนี้ แล้วก็หน้า Index มาก่อน คลิกขวาครับ แล้วก็เปิดใน Notepad คัดลอกมาทั้งหมด อันนี้จะเป็นหน้า Index นะครับ เอามาวาง สร้างหน้า index ขึ้นมาก่อน วางลงไปนะครับ มันจะต้องมี คือถ้าเป็น webapp เนี่ยมันก็ต้องมีตัวที่เป็น doGet นะครับ เป็นฟังก์ชัน doGet ผมก็จะคัดลอกหมดเลยนะครับ นี่เป็นเมนู ชื่อใหม่ save จากนั้นจะต้องมีไฟล์ CSS นะครับมี CSS ก็คัดลอก CSS มา สร้างหน้าเพิ่มขึ้นมา CSS นะครับ การวาง CSS ก็ต้องใส่ tag style style slash style ก็วางไป อีกส่วนหนึ่งก็คือ ไฟล์ที่เป็น JavaScript นะครับ ที่ทำให้มันกดแล้วก็ทำงานได้ตรงปุ่ม toggle ปิดเปิดเมนูนะครับ ก็เอาไฟล์มาเพิ่ม JavaScript เข้าไป เพิ่มตรงนี้ก็ได้ สร้างหน้าขึ้นมา แล้วก็ script slash script นะครับ script slash script จากนั้นก็เอาสคริปต์มาวาง คราวนี้วิธีการเชื่อมโยง ก็ใช้ วิธีการนี้ก็ได้นะครับ วิธีการนี้ก็ได้ เป็นลิงก์แบบนี้นะครับ นี้ CSS ต่อไปก็จะเป็น JavaScript ครับ JavaScript ก็เป็น JS ทีนี้ก็ทำให้ใช้งานได้นะครับ เลือก webapp ทุกคน เราใช้ link dev ในการทดสอบในการพัฒนานะครับ ได้มาแล้ว เหมือนต้นฉบับ แต่ตอนนี้มันยังคลิกลิงก์ไม่ได้เห็นไหมครับ แต่นี้ได้แล้วนี่ ปิดเปิดเมนูได้แล้วครับ โอเค ผมจะใช้ลิงก์นี้นะครับในการที่ ใช้เครื่องมือของ Bootstrap 5 ในการเชื่อมโยงเมนู เป็น 5.1 นะครับ ก็ใช้ตัว มาที่ Component ครับ แล้วก็ มาที่ Nav Tab เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ จะใช้ตัวนี้นะครับตัวนี้ ในการเชื่อมโยง แล้วก็ทำให้มันกดลิงก์ได้นะครับ ใช้อันนี้แหละนะครับ ก็ เอาตัวนี้มาเอา ID my tab ให้มา ID my tab มาเอามาวางที่ มันจะมี list group นี่มี list group อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเมนูชุดนี้เป็นเมนู ขอวางตรงนี้เลย ใช้ ID ตัวนี้ ในการควบคุม จากนั้นก็ เราจะใช้ปุ่มตัวนี้นะครับ แต่ว่า เราจะใช้ของเดิมเขา เราใช้ของเดิมเขา เราต้องเอาอันนี้ไปครับ ID ตั้งแต่ ID เนี่ยเป็นต้นมา จนถึงทั้งหมดเลยก่อนถึง Home นะครับ Ctrl C มา เอามาวาง อันนี้ลบออก href เท่ากับเนี่ยไม่เอา ก็วางไปแบบนี้ จากนั้น ปุ่มที่ 2 ก็จาก ID เป็นต้นไปครับ คัดลอกมาก่อนถึง slash profile นี้ก็เอามาวางแทนที่ตรงนี้ เดี๋ยวเอาแค่2ปุ่มนี้ก่อน คือลักษณะการทำงานของมันมันจะมี2ส่วน คือส่วนที่เป็นเมนูกับส่วนที่เป็นเนื้อหา ส่วนที่เป็นเนื้อหาคือชุดนี้ ส่วนที่เป็นเนื้อหานะครับ ผมก็จะเอาชุดนี้มาทั้งชุดเลย ส่วนที่เป็นเนื้อหา ส่วนที่เป็นเนื้อหาเราจะมาวางตรงนี้ วางแทนที่ลงไป จากเดิมที่มันมีเนื้อหาตรงนี้นะครับ ผมไม่เอา <coughs> แล้วปิดไว้ก่อน ลองเอานี้มาครับ แล้วตรงนี้ก็ สมมติว่าเป็นหน้าที่1อันนี้เป็นหน้าที่2อันนี้เป็นหน้าที่3มี3แท็บ3หน้านะครับแต่ว่าเมื่อกี้เราเชื่อมโยงไป แค่2หน้า เห็นไหมครับ1 2เนี่ยเชื่อมได้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็เชื่อมต่อ อันที่3ปุ่มที่3เนี่ย ก็เอามาจาก ID เนี่ยเป็นต้นไป จนถึงนี้ ถึง for นะครับ ก็มาวางตรงเมนูของเราก็จะอยู่ข้างบน นี้ นี่ overview ที่3 overview นะครับ ก็วางลงไป แต่ผมจะเคาะแยกให้ดูว่า แต่ละเมนูมันแยกกันยังไงนะครับในการทำงาน ที่3ที่3ยังไม่มา3แน่มาแล้ว2 1นะครับ มาแล้ว นี่คือเชื่อมโยงหน้าได้แล้ว ต่อไปถ้าเราจะเอาให้มันครบ Event Profile Status อีก3นะครับ วิธีการก็เราต้องอันนี้เมนูเรามีอยู่แล้ว เมนูเนี่ยเรามีอยู่แล้ว สิ่งที่เราจะต้องนำมาใช้งานคือตรงนี้ตรงที่เราคัดลอกมานะครับจาก ID เป็นต้นไปเนี่ยมาถึงตรงนี้ มาถึง for นี่นะครับ Ctrl C มาแล้วก็มาวางแทนที่นี้ หัวข้อเดิมของเขามันเป็น Event เราก็ Event เลยตรงนี้ เปลี่ยนตามจุดนี้นะครับที่มันเป็น Contact เราก็เปลี่ยนเป็น Event เปลี่ยนให้มันครบ อันนี้ ID ก็เป็น Event นะครับ ก็ตรงนี้ก็ Event จากนั้นเราก็มาสร้างเนื้อหาของ Event ส่วนของเนื้อหาก็จะเป็นส่วนนี้ จะเป็นส่วนแบบนี้นะครับชุดนี้จาก div ถึง div นี้ เป็นเนื้อหาที่4เป็นหน้าที่4ตรงนี้ก็ต้องเป็น Event นะครับ เพื่อที่จะรับค่าจากการส่งเมนูเข้ามานะครับการกดเมนู ตรงนี้ก็ต้องเป็น Event เช่นเดียวกัน คราวนี้มาดู ต้อง refresh 2ครั้ง เห็นไหมครับได้แล้ว 1 2 3 4 ก็เหลือโปรไฟล์กับ status ก็ทำเหมือนเดิมนะครับอันนี้ผมจะลบออกไปเลย จะเพิ่มเมนูก่อนหรือว่าเนื้อหาก่อนก็ได้ทั้งนั้นนะครับ มา ตามลำดับขั้นก็เมนูก่อนก็มาตรงนี้ วางลงไป แล้วก็วางตรงนี้ด้วยครับ ทีนี้เราก็มาแก้ ตรงนี้ก็เป็นโปรไฟล์ แก้เป็น อันนี้แค่เป็นโปรไฟล์ มันกลายเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลย ไม่ได้นะครับแบบนี้ไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่ ถ้าแบบนี้มันจะถูกลบทั้งหมด เดี๋ยว เอาแค่นี้ก่อน ก็เป็น โปรไฟล์ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นโปรไฟล์ด้วยเราไม่เอา ตรงนี้จะต้องเป็น status นะครับ ไฟล์ Ctrl D ตัวนี้เป็น status นะครับ อ้าวยังเหลือตัวนี้อีก status โอเค ต่อไป เราก็ เมนูเราได้แล้ว ต่อไปจะเป็นส่วนของเนื้อหา เนื้อหาก็เป็นโปรไฟล์กับ status นะครับ ก็เป็น 5 กับ 5 ตรงนี้เป็น 5 เป็นหน้าที่ 5 อันนี้เป็นหน้าที่ 6 ตรงนี้ก็เป็นโปรไฟล์ ครับ โปรไฟล์ นี่ก็โปรไฟล์ ตรงนี้ก็ status นี่ status นะครับ คราวนี้มาดู refresh สัก2ครั้ง 1 2 3 4 5 6 อ้าวตรงนี้เป็น2นี่โปรไฟล์อ๋อโปรไฟล์เหมือนกัน ไม่ใช่ นี่ต้องเป็น shortcut ตรงนี้โปรไฟล์ตรงนี้ก็เป็นโปรไฟล์ ไม่ใช่นั่นเอง นี่เป็นโปรไฟล์ เราต้องแก้ตรงนี้ อันนี้ต้องเป็น shortcut ชื่อเหมือนกัน shortcut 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 โอเค ตรงเนื้อหาตรงนี้โปรไฟล์เปลี่ยนเป็น shortcut shortcut โอเค คราวนี้น่าจะได้แล้ว dashboard 1 shortcut shortcut ไม่มา shortcut ไม่มา ติดตรงไหน shortcut shortcut โอเคได้แล้วนะครับ เดสก์ท็อป1 dashboard 1 shortcut 2 overview 3 event 4 โปรไฟล์5 status 6นี่คือเราเชื่อมหน้าได้แล้ว โอเคคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพา สร้างหน้าเว็บแล้วก็เชื่อมโยงนะครับ ตอนนี้ มันมีแค่ตรงนี้ เนื้อหามันมีแค่ตรงนี้นะครับ ส่วนถ้าเราอยากจะสร้างหน้าเว็บขึ้นมาด้วยนะครับเราจะ ทำยังไงนะครับมันจะง่ายกว่าถ้ามันเป็นหน้าเว็บแล้วเอามาเชื่อมโยงกัน นะครับโอเคนะครับ